สวัสดีครับวันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ครับ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่าเสือเตือนศิษย์วัดหนองกระทุ่มขอเชิญติดตามเลยนะครับไอ้เตือนไอ้เตือนโวย มึงมัวแต่เหม่ออะไรวะ มาช่วยรดน้ำต้นไม้เร็วเสียงเล็กๆของหลวงพี่ดำผู้เป็นพระลูกวัดหนองกระทุ่มอำเภอเดิมบางสุพรรณบุรี ส่งเสียงดังก้องขึ้นมา ทำให้ไอ้เตือนสะดุ้งสุดตัวและรีบละมือจากสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ไอ้เตือน เป็นเด็กหนุ่มวัย20เศษ ที่ผู้คนในวัดเรียกขานเขาว่าเสือเตือน เพราะไม่ว่าจะปีนต้นไม้หรือวิ่งหนีความผิดเจ้าหนุ่มคนนี้ก็ไวราวกับเสือ แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่เคยมีพฤติกรรมเกเรเลยแม้แต่น้อย เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลความสะอาดของวัดหรือออกไปตักน้ำตามลำคลองเพื่อมาใส่ตุ่มในโรงครัวและห้องน้ำวัด กำลังจะไปนี่แหละครับหลวงพี่เสือเตือนตอบกลับไปด้วยเสียงดังเขาเดินไปหยิบถังน้ำ แล้วรีบลงไปในลำคลองตักน้ำมาใส่โรงครัวและห้องน้ำจนเต็มเสร็จแล้วจึงเตรียมข้าวเตรียมน้ำให้พระสงฆ์ ก่อนจะออกไปรดน้ำต้นไม้วัดหนองกระทุ่มเป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมถนนเส้นทางหมายเลข 333 ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไรนัก ที่นี่เต็มไปด้วยความสงบเงียบและความร่มรื่นของต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้รอบบริเวณวัดบรรยากาศเงียบสงบในตอนเย็นเสียงนกนานาชนิดร้องก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ช่างเป็นภาพที่น่าอภิรมย์จนเสือเตือนเผลอหยุดชะงัก และใช้สายตาสำรวจไปรอบๆบริเวณวัดอย่างช้าๆในขณะที่เขากำลังเดินผ่านศาลาที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากเสือเตือนรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาที่เขาหลายคู่ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรและคิดว่าเป็นเพียงความรู้สึกของชาวบ้านที่มาทำบุญเท่านั้นเองแต่ทันใดนั้นไอ้เตือนหลีกไปหลวงพ่อใหญ่ตะโกนก้องขึ้นมา และรีบพุ่งเข้ามาผลักเขาจนเซ ล้มไปกับพื้นแรงผลักของหลวงพ่อใหญ่ทำให้เสือเตือนเกือบจะล้มหัวขมำ แต่มือที่แข็งแรง ของหลวงพี่ดำก็คว้าแขนเขาไว้ได้อย่างรวดเร็ว มีอะไรครับหลวงพ่อเสือเตือนรีบถามด้วยความตกใจไอ้เตือนเห็นไหมนั่นงูเห่า มันกำลังจะฉกแกหลวงพ่อใหญ่ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ตกใจไม่แพ้กันเสือเตือนรีบหันไปมองตามที่หลวงพ่อบอกทันใดนั้นเขาก็เห็นงูเห่าตัวเขื่องกำลังเลื้อยออกไปอย่างรวดเร็ว ดีนะที่หลวงพ่อช่วยไว้ทันไม่อย่างนั้นแกคงได้เจ็บตัวแน่ หลวงพี่ดำพูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงแต่หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าจะต้องช่วยผมครับเสือเตือนถามด้วยความสงสัย ตอนแรกอาตมาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ตอนที่เห็นเจ้าเตือนเดินผ่านศาลา จู่ๆอาตมาก็เห็นภาพ ตัวเองวิ่งเข้าไปผลักเจ้าเตือนให้พ้นจากทางเดิน หลวงพ่อใหญ่กล่าว อาตมาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่อาตมาเชื่อว่านี่เป็นปาฏิหาริย์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด ต้องการให้เราช่วยเจ้าเตือน จากเรื่องร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนพากันมองเสือเตือนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและแปลกใจ ที่เหตุการณ์เช่นนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในวัดหนองกระทุ่มแห่งนี้ เสือเตือนมองไปยังหลวงพ่อใหญ่และหลวงพี่ดำที่ยืนอยู่ข้างกายด้วยความรู้สึกตื้นตัน และสำนึกในบุญคุณของทั้งสอง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชาวบ้านในวัดและบริเวณใกล้เคียง ต่างก็พูดถึงเรื่องราวของเสือเตือน และปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวัดหนองกระทุ่มแห่งนี้ทุกคนต่างลงความเห็นว่าเสือเตือนมันคงจะมีบุญมาก ที่ได้มาอาศัยดูแลวัดแห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงช่วยคุ้มครองมัน เรื่องราวของเสือเตือนศิษย์วัดหนองกระทุ่ม ได้กลายเป็นเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งเสือเตือนอายุครบการเกณฑ์ทหาร เขาจับฉลากได้ใบแดง จึงต้องเข้ารับการเกณฑ์เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ถึง2 ปี จึงได้ปลดประจำการกลับมาใช้ชีวิตมีครอบครัวตั้งหลักปักฐานอยู่ข้างวัดหนองกระทุ่มแห่งนี้ แต่ด้วยความดีและนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อใหญ่ที่ช่วยชีวิตเขาให้รอดพ้น จากการถูกงูกัดว่างๆจากงานรับจ้างเขาและครอบครัวยังคงไปเป็นลูกศิษย์วัดหนองกระทุ่ม ช่วยกิจการของวัดอยู่สม่ำเสมอจนชาวบ้านต่างขนานนามเสือเตือนศิษย์วัดหนองกระทุ่มจนจวบปัจจุบัน เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปลุงชาย และน้องแนนซี่ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ